เอ้ยให้มันระแวง
ได้กลิ่นความกลัวได้กลิ่นความกลัว
ไม่รู้อะไรกู ชอบหน้าด้านๆนี่แน่เอา
เฮ้ยแม่งสแกนกลับว่ะ
สแกนกลับก็สแกนกลับไปคืนเอาดิเอาดิ
เฮ้ยปาระเบิดแม่นยังอ่ะ
ไอ้นี่นี่นี่
ถ้าไม่ได้กูโดนระเบิดนะ
เออ ได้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 มันกลับเข้าไปมันกลับเข้าไป
ขึ้นมาขึ้นมาได้บนละตัวนึง ของฟ้าของฟ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดน
แล้วตัวจริงอยู่ไหนอะ
พี่ระวังพี่ระวังฝั่งผมระวังฝั่งผม
ดาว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 
สวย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 
หลัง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 
Cracked an enemy shield.
บัตรเท้าจะแตกแล้ว
Reloading. Dropped another one.
กูอยู่กูอยู่
ทำอะไร
It's your lucky day.
หมดเจอหมด
ไม่มีมา เตะกูด้วยนะไอ้สัตว์
That was the end of that squad. Hmm, I feel good about this care package. Shall we? Reloading.
ใช่ใช่ใช่บ้านเนี้ย
Yeah, got one of them here.
ผมมันตีนะมาแล้ว
มาก็แตกก็แตก
แต่นะ ผมไม่ได้นะผมไม่ได้นะผม
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยฟิวอะ
ผมไม่ได้นะผมไม่ได้นะ
โอ้โหแต่เยอะ
ฟิวแม่งโดนผมไปโคตรเยอะแม่งไม่ตายเฉย
เมื่อกี้เห็นไอ้มันจะแตกแล้วอะ
ใช่พี่
Sky. I'll let you know what I see.
มาโดนเกาะทั้งเกาะแตกทั้งระเบิดทั้งอันตี
Got the banner. I'm not giving up on them.
นี่
โอ้ของแท้
เอาเลย นี่แหละต่อเนื่อง
Signaling my drone back.
ก็กูมาจากนรก
I'm good to go.
ลงมาด้านล่างได้ปะ หรือไม่ก็เข้าวงไปเลย
ได้
ผมว่าตามไป
ครับ
ยิงกันไปยิงกันไป
เฮ้ยอยู่ข้างบน
โอ้โห เหี้ยตายแล้ว
เอาแตกโอ้โห
เหลือมาสามตัวเลยวิ่งเข้ามาเจอ
Come beacon. Getting my eyes in the sky.
เฮ้ย
Switching to drone view. Watch my back.
อยู่ในบ้านเหรอ
ใช่
Got the banner. I'm not giving up on them.
แล้ว
Don't worry.
กูเกิดอีกรอบนึง
Banner.
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแกล้ง กูแล้ว
I'm recalling my drone. Backing out of my drone.
เอาเอาที่สองน่าจะได้อยู่
อุ้ยอุ้ย บน ว่าใครล้มวงวะน่ะ
อะไร ไม่รู้อะ
แค่แค่หนึ่งสอง
ดาวดาวดาวหนึ่งหนึ่งเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยนี่ข้างบนข้างบนข้างบนลมข้างบนลม
ดูดูดู
เอาข้างบนมาไหมข้างบนลม
ดาวสองดาวสองแล้ว
มีข้างบนพี่ผมโดนข้างบนเล่นอยู่
มันเจ็บแล้วนะมันเจ็บตัวนึงต่อต่อตัวนึง
หมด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 ตีนึง
สวยสวยสวยไอ้นี่ตัวเดียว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 เวียดเวียดตัวเดียว
เหลือตัวนึง
ยิงกันก่อน ผมกำลังไป
Throwing thermite grenade.
แล้วมันลงมาได้ไหม ดาวดาว
สวยโคตรโหดเลย แม่งท่อระบายน้ำทำให้เราชนะว่ะ ท่อเลยเออ
ให้ผมด้วย
ตาจุดไป
ผมโดนเผา
Broken enemy shield.
พอแต่ตัวนึง
พี่พี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ส่ง skill วะ
มันตามผมมา อ่าอ่าผมกำลัง เก็บ ของ
Ten seconds to get back on the grid.
ก่อนนี้เปลี่ยนแล้วนะก่อนนี้เปลี่ยนแล้วนะอย่าเก็บนะ
ก็อันนี้ว่า ไอ้ผมว่าเขาตรงนี้มันจะไปลงชั้นบนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
แล้วมันโดนตี้อื่นยิงอยู่
โดนที่อื่นยิงใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องต้องต้องเข้ามา ต้องเข้าออกอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ครับครับครับ
Grenade.
สีเขียว
ด้านหน้ากูเหมือน ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
I put one down.
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ลองที่อื่นอีกนะ
ได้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 
Recharging me shields.
โอเคเขียวใช่ไหม
มีคนระเบิดมาเหรอ
ยิงเข้ามาเข้ามา
หน้าผมหน้าผม โอ้ย
ตรงไหน
เอ
ตรงไหนไอ้ตะมันเห็นตรงไหน
๊โดนยิงอ่ะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างบน
เดี๋ยวแป๊บนึงกูปั๊มยาตะ
อ้าวจะแตกจะแตกอยู่แล้ว
เออปั๊มยากูปั๊มยาก่อนแล้วไปช่วย มาเลยมาเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ไหววะ
จะดาวจะดาว ลงล่างไปมันหลบล่างไป
มันลงล่างไหมอยู่
ตาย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 ไอ้ที่นั้นตายที่นึงละ
That was the left signaling my drone.
ประเด็นอีกที่อยู่ไหนวะ
เยี่ยมเติมเติมมามามันจะแตกจะแตกข้างหน้าจะแตก
เอา
Executing reboot.
เฮ้ยมีอยู่ผม
ผมมันตีนะ
พี่พี่ผมเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหน ตาย
You're stealing this.
อยู่ใส่กันอยู่เร็ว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 
ไปกันอยู่อ่ะ
ไปหนึ่งนะเอามือขอปั๊ม
Right here, got one.
เออปั๊มอยู่นะ
ได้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 
โอเคมีอันตีไหมล่ะ
Taking fire.
เขาเดินจะตายครับเขาเดินจะตายเขาเดินจะตาย
Broken enemy shield.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Enemy here.
พี่เร็ว
ดาวสองดาวสอง
พี่เร็ว
อีกนะ ด้านนี้มีปั๊ม
เอาไปเอา
ที่อยู่นั่น โอ้ย ได้จุดตีเลยเพื่อนไม่ต้องข้ามมาไม่ต้องข้ามมาจุดตี
ผมสองผมสอง
Got one right here.
จุดตีจุดตีตามมา
เอาได้ไหม
เออ
ไม่ใช่
ได้ได้ได้กำลังกล่าวตัวคนละตีกันอย่ายิง
เออเอาก่อน
ไม่ตัน เอา
บังไว้หน่อย
มีที่โดดลงมาโอเคโอเคพี่มาดู อย่ายิงอย่ายิงพี่ไปเลยไปเลยออกมา
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
มามามา
เพราะมันมีมันมันมีที่มันมีมันน่าจะยิงกันมันน่าจะยิงกัน
เอามุชุบรอมุชุบรอเดี๋ยวกันนะ
มาชุบเลยครับชุบเลย ได้เลยครับ
ปั๊บเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชุบชุบจินต่อย
ครับ
Every scar counts.
อีแบกออกนะอีแบกออกด้านหลัง
ได้ได้ได้คือมันใส่กันอยู่ไอ้ที่ที่มันยิงมาจากไกลๆอ่ะที่แบบนี้พี่ เฮ้ยล้มนี่ใช่ไหม
ได้ได้ได้ เอาหมงเคลียร์ให้ตัวนึง
อุ้ย
พี่พี่
ยิงกันเยอะยิงกันเยอะ
อย่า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 ไอ้เหี้ยนี่ดุไอ้เหี้ยนี่ดุมันยิงพี่ตายแต่มันโดนผมทุกเม็ดเลยผมงงเหมือนกัน
ถอยกลับมาก่อน เดี๋ยวช่วย ไอ้ตั้งจุดผือตั้งไว้ดิข้างหน้า
อุ้ยกบหัว กูจะจุดอะไร
อย่ามันแต่นะ
ไปครับ
ดาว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 
มึงดุเหรอมึงดุไอ้สัตว์
The ring closes in sixty seconds. It's far, but I'm used to running.
พี่มาแล้วพี่
เฮ้ยหลัง
ทุกคนมา
ไม่ตาก็มี เฮ้ยสองตัว ปอแปนหน่อยปอแปนจุ๊บปอแปนหน่อยจุ๊บปอแปนหน่อย
ดาวหนึ่ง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 
เฮ้ยคอคอแตกตัวนึงสวยหมดไอ้เหี้ยโคตรเดือด
ที่อะไรเนี่ย
Charging my shield.
คอแตกเลย
ผมรอดไหม บนใครวะนั่น
Yeah. Care package.
โอ้มันส่งของให้กันเลย
ดาว
Broken enemy shield.
ดาวหนึ่ง
เอ้าลงมาผม
ไปดาวอีกหนึ่ง ดาว
ดาวสอง
ได้
มาอีกที่มาโทษโทษเลยโทษเลยไหม แค่แค่ไปไม่ได้ตัวเลย
อ่าตีเดียวนะตีเดียว
ที่เดียวกันที่เดียวกันเข้าไปในบ้านแล้ว
อืมไม่โดนเลยเฮียห่วย
สวย มีหลายที่อยู่ตรงนั้นนะ แต่ถ้าจุดได้ไหม
นั่นได้ได้
ว่า
รับรับรับแบบมึงรับมากันนะ กันเอง ชุบ เลยนะ
เห็นไหมตัว
Don't worry. Seconds left. Activating E M P.
บินไปนู่นอ่ะ
Thank you, I need
โอ้โหมันเลยนะไอ้กูไม่มีชิวเลยวะ
เดี๋ยวออกได้นะ
นี่ไงล่ะ ไอ้ตามันไม่ไปตีไม่อะ
ไปแล้วไปแล้ว มันบินบินมาก่อน
มันมีโจมตีนะ
I'm re-
ของมันเนอะ
เออ
เฮ้ยบินจากข้างบนเลยเหรอ
นี่
One of them.
คอแตกคอแตก
จะดาวตัวนึง
คอแตก
ผ่าเจ็บเจ็บ ผ่ามีธนูนะ
ขโมยแตกขโมยแตกอ่ะเล่นเล่นเล่น
ตัวได้ตัวได้ตาย
อ่ะซ้ำแล้วซ้ำแล้วหนึ่ง มันต้องเลือกอะว่าจะออกมัน
ไปเข้าเลยเนาะ
Arcstar out. Recharging my shield.
เอาไหม
เลยเลย
Arcstar out. Adding an extra pair of eyes.
ออกหลังออกหลังมันออกไปทางนี้
แต่วงมา
โอเคถ้าเอาอะไรวง
เราเราเราเข้าวงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอมาทางซ้ายอีกทีนึง
Check your map. I've
เอดอก
เอ้ย
คืออะไร
revealed the enemy's
หลังหลัง
วิงแมนวิงแมน
positions. I'm recalling my drone.
มันมันอยู่
เอาเอา
I'm back.
ขอบตรงนี้
ขอวิงแมนได้ไหมพี่เอาธนูไป
Logged off my drone.
There's a new kill leader.
มันอยู่ขอบผมตรงนี้ไม่รู้ขอบนี้หรือเปล่า
โอเคนะ อุ้ยเฮียวงแรงจัด
ผมไปทางนี้ดีกว่า
อืมสวยมาก
เฮียกระปิงขึ้น
ตรงนี้มีกล่องทอง
Over there.
ขึ้นได้ใต้เหมือนเดิมได้ไหม
เออ เออไป
Ten seconds to get back on the grid.
ไปทางเดิมทางเดิมทางเดิม
เซเบอร์วะน่ะ
วิงแมนไอ้จัดมาวิงแมนสองกระบอกกู เอากระสุนอะไร
จริงๆครับ
เออ วิงแมนสองกระบอกอ่ะอันนึงแม่งต่อสโคปอ่ะมีสโคป
Optics here. Close range.
นี่นี่เข้านี่ ได้ไหม
Taking fire.
โอ้โหเหี้ยไม่ได้ไม่ได้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ เข้ามากันแล้ว
Recharging my shield.
มันเข้าทาง
ตรงนู้นเหรอ
ใช่
อ่าบ้านบ้านบ้านหน้าตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็หลังหลัง
สองตัวมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี้เหรอ
อ่าอยู่หลังอยู่อยู่หลังเครื่องบินหลังเครื่องบิน
Enemy shield cracked.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าหัวแล้วมึง
Reloading.
จะดาวตัวนึง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนตีนผมว่ามีระเบิดยักษ์แม่งแม่ง
ตัวไหนผมมีระเบิดเป็นยี่สิบลูกเลยอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Yeah, under thirty seconds.
อ๋อโอเคได้
Almost at the ring. Throwing Arc Star.
เอาไป เอาไป อีก
Grenade out.
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
Enemy shield.
เพื่อนจะดาวอ่ะ
Grenade out. Throwing grenade. Give me a second. Fixing up.
เพื่อนไม่จะดาวเลย
โอ้โหเข้าบ้านไป
มีมีมีคิวแบต
มันเข้าข้างในแล้ว
แบตสักอันไหม
มันเข้าใน
มีคิวแบตสักอันไหม
เอ่อคิวใหญ่ใช่ไหม
เออ
มันเจ็บเจ็บมากเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ผมมีอัน
ขอขอ
เข้ามาข้างในนี้แล้ว เราต้องรีบรีบ
ผมไม่มา
โอ้ข้างล่างสองตัว
ข้างล่างเหมือน
ใช่ใช่
อะไรกันเลย
ครับครับ
เอ้ยมีมีตัวหลุดตัวหนึ่งด้านขวานะ
เคลียร์ล่างก่อนนี่นี่หน้าหน้า
อ่า
Let's move here.
จะดาว
มันเล่นไม่ได้มันต้องหนีออก
ข้างบนมี
ข้างบนหัวระวังโดด
Taking fire.
วิ่งฉีกขวา
Recharging my shield.
อ่ะอ่ะที่ผมมีระเบิด
มันโดน นอนขึ้นไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
I down one. Give me a second.
อยู่บนหัว
ตาการเลยดิการเลยดิอยู่ร่วมมือตาร่วมมือ
โอ้โหเนี่ยไม่ทันไม่ทัน ตามบางแก๊สไป อ่ามันมันมาลง โอเคซับเลยซับเลยแล้วกัน อะไร
ผมเป็นโล่ให้ผมเป็นโล่ให้
โอเครอดรอดรอด มันน่าจะติดโล่ ชุบได้ ชุบน้องแล้วชุบน้องแล้ว ชุบน้องแล้ว
ไม่ตันเหรอ ปกติปกติ มันจุดต่อเลย
เออ กดก่อนไม่ได้
มีมีอันตีไหมมีตะคิวไหม
ไม่ไม่ถ้าคิวมันต้องรออยู่แล้ว
ไม่ได้คิวน้องนี่ ไม่ตัด ผมไม่มี ไม่มีคิวอ่ะ
มีได้มีอยู่อันนึง
เอออ๋อนี่ไม่เอากูไม่มีเหี้ยอะไรนะปั๊มเนี่ย
นั่นน่ะนั่ง
Off my drone. Recharging my shield.
เอ้ยข้างบนนี่ เอ้ยจอยข้างบนนี้
ไปเลย ปั๊มเนี่ย มันยิงอันนี้นะ
ที่ตัวดอกสอง
อ๋อใช่เหรอ
Signaling my drone back.
อยู่ด้านล่างนี่เนี่ยเดี๋ยวที่เดียวแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยอยู่นี่นี่
พูดว่าละ
ล้างล้าง
สวย
เจอวิงแมนสองกระบอกไอ้สัตว์ ไม่ไม่ได้คิวเลยเย้ย
damage ร่วง ซีหกไม่ต้องถามเลยว่าใครเป็นคนล้าน
ดู damage ดิ
คือ damage เกือบสามพัน
<laughs>